จะให้ตอบเธอว่าไง ไม่ได้จะได้หรือเปล่าไม่ได้อยู่ที่ฉันเลย ยังไงเธอก็ต้องไป ไม่ต้องบอกว่ารักกัน เธอรักทำไมต้องลาไม่ต้องพูดจะง่ายกว่า เพราะว่าเขาจะรอไม่ไหว ฉันแค่คิดว่าเธอจะเลือกฉัน แล้วก็กลายเป็นเลือกเขา เป็นเธอจะว่าควรทำไง ฉันไม่เห็นว่าเธอจะต้องถาม หรือต้องรอคำตอบฉัน เธอคิดว่าฉันมีทางเลือกไหม เธอให้เขาเป็นคนชนะฉันก็คงจะต้องยอม ให้ฉันแพ้เธอให้ฉันแพ้ฉันก็คงจะต้องยอม ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆว่าทำไม จะต้องยอม แต่ถึงฉันพูดว่าไม่ยอม ก็ไม่ได้ช่วยให้เธอเปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ถึงเป็นก็เพียงนิดหน่อย เธออย่าปล่อยให้เขาคอย เดี๋ยวเขาจะว่าเอาได้ เธอมีคนที่ต้องห่วง เขาคืออนาคตเธอ ส่วนอดีตไม่ต้องแคร์ ฉันต้องดูแลตัวเองไว้ ฉันแค่คิดว่าเธอจะเลือกฉัน แล้วก็กลายเป็นเลือกเขา เป็นเธอจะว่าควรทำไง ฉันไม่เห็นว่าเธอจะต้องถาม หรือต้องรอคำตอบฉัน เธอคิดว่าฉันมีทางเลือกไหม เธอให้เขาเป็นคนชนะฉันก็คงจะต้องยอม ให้ฉันแพ้เธอให้ฉันแพ้ฉันก็คงจะต้องยอม ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆว่าทำไม จะต้องยอม แต่ถึงฉันพูดว่าไม่ยอม ก็ไม่ได้ช่วยให้เธอเปลี่ยนใจ